ทำอะไร
สวัสดีครับวันนี้พ่อPoonPunนะครับจากเพจPoonPun Familyครับเดี๋ยวจะพา มาดูวิธีการเปลี่ยนยางรถนะครับวันนี้จะเป็นทุกอย่างครับเป็นพ่อบ้านก็เป็นช่างวันนี้ขอเป็นช่างดูนะครับเนี่ย มาดูครับสภาพยาง ไม่ใช่ใช้ทนนะครับทนใช้ครับเนี่ย
คือไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช้
ดูนะคะ
ทนใช้ครับ
ฉีกแล้ว
เริ่มต้นนะครับ ตัวน็อตเนี่ยจะเป็นของ vivo นะครับจะเป็นใช้บล็อกเบอร์ 21 นะครับ สำหรับเกียร์ก็ออกซ้ายเข้าขวานะครับเราก็ปรับบล็อกลงเลยครับ อันดับแรกนะครับขึ้นแม่แรงก่อน มา แม่แรงของเราก็จะขึ้นตรงหูแหนบครับ ก็ขันน็อตล้อออกน็อตล้อเนี่ยจะเป็นของ vivo นะครับจะเป็นเบอร์ 21 นะครับออกซ้ายเข้าขวานะครับ เรียนกับรถร่วมที่ของกล่องอะไร อันนี้มันติดครับอันนี้มันติดเป็นสนิมเป็นอะไรบ้าง
เหมือนเคยทำมานานแล้ว10 ปี
ออกมานิดเดียว ทั้งหมดจะมี5ตัว ในส่วนนี้นะครับมันจะติดเราจะใช้กำลังนิดนึงครับ แบบนี้ ง่ายนิดเดียวครับเนี่ยสภาพยาง ไม่ใช่ใช้ทนนะครับทนใช้
นี่
ต่อมาไปดูขั้นตอนต่อไปเลย
ไปไงต่อ
ไปขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นเราปล่อยลมยางครับมาดูที่จุก มันจะมีเครื่องมือพิเศษอยู่ตัวนี้ เขาเรียกว่าไอตัว ที่ขันสอน เราหมุนเลยครับหมุนข้างในมันออก ลมมันก็จะออก รอให้ลมหมดแล้วก็ จะขึ้นเครื่องงัดยางครับ ครับสำหรับการเอายางนอกออกนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือพิเศษของทางช่างนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องงัดยางนะครับ เป็นเครื่องงัดยางอัตโนมัติ อันดับแรกนะครับเราต้อง บีบขอบยางให้ตกร่องกระทะก่อนนะครับ ตกร่องเด้อ ขั้นตอนนี้นะครับระวังจุกนะครับ เหล็กตัวนี้มันจะดันจุกขาด ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยางมันอายุการใช้งานเยอะขอบมันจะแข็งจะตกร่องยากนิดนึงครับตรงนี้ เราก็จะทำรอบไปเรื่อยๆจนมันตกร่อง มันกำลังจะตกแล้ว เนี่ยถ้าตกแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะขึ้นแท่นงัดยางเลย คือแล้วเราจะดูระดับนะครับว่า ตำแหน่งเนี่ยครับ ตำแหน่ง มันได้ระดับหรือเปล่ามันตรงไปหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมืองัดถ้าเปรียบเทียบก็จะเป็นเหล็กงัดยางครับ เราก็ปรับระดับแล้วก็ล็อก แล้วก็เช็คว่ามีติดมีขัดอะไรไหมค่อยทำการงัดยางครับ ขั้นตอนนี้สำคัญครับเนี่ย จุกต้องตรงกัน จุกงัดครั้งแรกจุกต้องตรงกับเหล็กงัดกันอะไรใช่ไหมครับก็คือ มันตอนเรางัดเนี่ยขอบยางจะมากดจุกทำให้จุกขาดครับอันนี้ลดการสูญเสียได้ เวลางัดนะครับมันมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้งัดง่ายเราต้องดันฝั่งทางนี้เรางัดฝั่งนู้น ไม่ต้องออกแรงคุณก็งัดได้ครับ อันนี้เป็น ตัวหล่อลื่นครับใส่เพื่อหล่อลื่น ออกง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องใช้แรงอะไร ไหลออกเองเลย สุดท้ายให้จุกมาที่เดิม ทำเหมือนเดิมครับ เนี่ยง่ายนิดเดียว นี่เราก็จะเอาเหล็กงัดออกก็จะเป็นระบบ เบี่ยงไปแบบนี้ ก็เอายาง เส้นใหม่มาได้เลย จะเป็นของมิชลินนะครับ 205/70 ขอบ 15 นะครับ อันดับแรกนะครับที่จะเอาเข้าเครื่อง เพื่อ กันไม่ให้ขอบฉีกนะครับ เราก็ต้องทาน้ำมันก่อน อันนี้เคล็ดลับง่ายๆครับ แต่บางทีเราไม่ทำเนี่ย ขอบขาดจะทำให้รั่วตรงขอบได้ครับ ตัวนี้จะเป็นลายยางที่สามารถใส่ได้ทั้ง สองด้านจะไม่ฟิกข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับตัวนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ กาวเข้า ง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องออกแรง จบอันดับแรกต้องให้จุกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้อยู่แบบนี้ ทาน้ำมันเหมือนเดิมครับ เนี่ย ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยครับ เสร็จเรียบร้อยปลดล็อกฐาน เติมลมครับทีนี้ ครับสำหรับ ในรถของกระบะนะครับ ทั่วไปเนี่ยการขับขี่เพื่อ ให้นุ่มนวลนะครับ ก็จะอยู่ที่ 30-35 psi นะครับ แต่ถ้าบรรทุกก็จะอยู่ที่ 50-70 psi แล้วแต่น้ำหนักและก็คุณภาพยางครับ แต่ตัวนี้ผมใช้บรรทุกก็จะอาจอยู่ที่ 55 psi เพราะว่าเป็นรถส่งของครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ใส่จุก จุกจะเป็นแบบนี้ครับข้างใน ใส่แล้วทำการเติมลมเลย ตัวยางตัวนี้ไม่มียางในนะครับ แต่ถ้าขอบดีเนี่ยเขาจะลมจะอัดได้ปกติเลย แต่ถ้าขอบไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับ เข้ามาทำงานช่วยครับ มันก็จะเด้งขึ้นเอง ตัวนี้อันนี้จะเป็น ตัววัดลมยางที่แจ้งไปเบื้องต้นก็คือจะเป็นหน่วยเป็น PSI ครับ เราจิ้มลงแล้วเสาเขาจะเด้งขึ้นมา ของเราจะเอาอยู่ที่ 55 PSI นะครับ เสาก็จะขึ้นมาประมาณเนี้ย เราก็จิ้มเลยครับ เนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 35 PSI เราก็เติมเพิ่มครับ เนี่ย เติม2ครั้งพอดีเลยครับเป๊ะเนี่ยที่สำคัญนะครับจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องควรดูนะครับเดี๋ยวจะกล้องมาตรงนี้ครับ จะระบุเลยนะครับ เนี่ย สามารถอัดแรงดันได้สูงสุด 65 psi อันนี้เราอัดอยู่ที่ 55 psi เนี่ยสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ยางสามารถรับได้ครับ เริ่ม สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำการเช็ครั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ออกจากศูนย์หรือโรงงานเนี่ยเราต้องมาเช็ครั่ว ถ้าเป็นยางใหม่เรามั่นใจแล้วว่าภายด้านหน้ายางเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องรั่วแต่ที่สำคัญเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาตรงระหว่างรอยต่อระหว่างกระทะกับยางครับขอบเนี่ย เผื่อกระทะเรามีปัญหามีทะลุกระทะทะลุแบบนี้มันก็จะเกิดการรั่วได้ครับ เราก็จะจับถ่วงน้ำไปเลยครับ ถ้ามีรอยรั่วนะครับมันก็จะปรากฏฟองอากาศขึ้นมาในน้ำให้เราเห็นนะครับ เราก็ นำไป แก้ไขต่อไปครับ ตัวนี้ก็คือผ่านครับ เราก็เอาไปประกอบใส่รถได้เลย
ยังไม่เสร็จมันอยู่
ตอนนี้เราก็ประกอบเลยครับ น็อตจะเป็น เข้าขวาครับออกซ้ายครับ ตามเข็มกับทวนเข็มนาฬิกาเลยครับ เข้าก็คือตามเข็มนาฬิกาออกก็คือทวนเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือปรับความแรงของบล็อก เดี๋ยวมันจะทำให้น็อตเราขาด การยิงนะครับต้องยิงตรงข้ามมันก่อนเพื่อจัดระดับศูนย์กลางของกระทะ เราต้องยิงตรงนี้แล้วก็ เพื่อให้เขาเซตตัวในระดับศูนย์กลาง เรา ให้ยิงตรงข้ามกัน จากนั้นเราก็จะเพิ่มความแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ตอนสุดท้ายลงไม่เลย
ช่างครับถ้ารถน้ำมันหมดต้องทำไงครับ
เสร็จแล้วครับสุดยอด